3 ข้อนะคะที่คุณจะต้องพิจารณาก่อนที่เราจะเริ่มธุรกิจใหม่เนี่ยยังไงก็ตามคุณอาจจะมีธุรกิจออฟไลน์อยู่ แต่อยากจะเข้ามาอยู่ออนไลน์นะคะ มันต้องมี 3 คุณสมบัตินี้คือ 1. ลูกจ้างต้องน้อยนะคะ น้อยที่สุดเลยนะคะ 2. ต้นทุนต้องต่ำแปลว่าอะไร แปลว่าคุณจะต้องมาอยู่ออนไลน์ นี่คือเหตุผลที่หลายคนเนี่ยอยากจะมาขยายธุรกิจของตัวเองให้อยู่ในออนไลน์นะคะ ข้อที่ 3 คือมันจะต้องไปสร้างรายได้ในหลายช่องทาง แปลว่าคุณต้องทำคลิปเป็น ต้องผลิตคอนเทนต์เป็น คอนเทนต์ก็คือเนื้อหา คือความรู้ข้อมูลที่คุณส่งต่อให้ผู้คนผ่านการออกกล้องของคุณนะคะ ที่เกี่ยวกับสินค้าและบริการของคุณ เพราะฉะนั้นคนที่จะย้ายธุรกิจมาอยู่ออนไลน์จำไว้ว่าธุรกิจของคุณจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยสำคัญคือจะต้องเป็นธุรกิจที่ทำให้คุณนี่เหนื่อยน้อยลง 2. ธุรกิจมันต้องขยายตัวเองได้ scalable คือมันต้องขยายตัวของมันได้ 3. มันต้องเป็นระบบอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นใครที่มีธุรกิจอยู่ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือร้านนวดนะคะ คุณจะต้องทำให้มันขยายให้มันใหญ่ได้ ออนไลน์มันคือพลังทวีที่จะทำให้ธุรกิจของคุณขยายใหญ่ได้ และคุณต้องทำให้เป็นระบบ ด้วยประสบการณ์แล้วก็ผลลัพธ์ที่ครูอยู่ออนไลน์มาเนี่ยเจ้าของธุรกิจทั้งหลายฟังไว้นะคะ คุณจะต้องทำการตลาดเป็น แล้วการตลาดออนไลน์ไม่ใช่การตลาดแบบยุคก่อนแล้วนะคะ การตลาดออนไลน์ในยุคนี้คือการตลาดที่ดีที่สุดคือการสอน เพราะฉะนั้นการที่เจ้าของธุรกิจจะย้ายตัวเองมาอยู่ออนไลน์เนี่ยคุณต้องเข้าใจวิธีการที่คุณจะผลิตเนื้อหาผลิตคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับสินค้าและบริการของคุณ และสำคัญคือคุณต้องมีแบรนด์ค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยแบรนด์คุณเนี่ยต้องแข็งแบรนด์คุณต้องชัดเจน ไม่ว่าแพลตฟอร์ม Facebook YouTube จะหายไป หรือคุณจะย้ายตัวเองไปที่ไหนเนี่ยถ้าแบรนด์คุณดัง แบรนด์คุณชัดเจน แบรนด์คุณแข็งนะคะ คุณจะทำธุรกิจอื่นอีกก็ได้ คุณจะขายสินค้าชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 3 อีกก็ได้ ถ้าแบรนด์คุณชัด ครูจะสอนสัมมนาออนไลน์ที่ชื่อ ย้ายธุรกิจผลิตเงินออนไลน์ และที่เป็นข่าวดีนะคะสำหรับคนไทยในยุโรปนะคะ เจ้าของธุรกิจที่อยากจะเอาตัวเองมาอยู่ออนไลน์ แล้วคุณอยากจะเข้ามาเรียนสดนะคะครูจะสอนวิธีการตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ตั้งแต่การเปิดเพจนะคะ สร้างตัวตนทุกกระบวนการนะคะ ข่าวดีก็คือว่าวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2020 นี้ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ใครที่ต้องการจะขยายธุรกิจตัวเองนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ครูสอนลูกศิษย์มามากมาย มีสัมมนามาหลายสัมมนาในหลายประเทศนะคะ วันนี้ครูบอกเลยว่าครูอยากจะมาช่วยเจ้าของธุรกิจคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ ที่อยากทำให้ธุรกิจของตัวเองง่ายขึ้นกับยุคที่มันเปลี่ยนไปเร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนย้ายธุรกิจผลิตเงินออนไลน์นะคะ เจอกันในสัมมนาออนไลน์ และถ้าต้องการเรียนสดเป็น group coaching VIP นะคะ ยินดีต้อนรับรายละเอียดอยู่ที่ท้ายคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันค่ะ
Wave Beats Music.